โอเค โอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน สวัสดีชาว เอส ซี Fortal ทุกท่านนะครับ แล้วก็อ่า เอส ซี สายอื่นด้วยนะ <laughs> วันนี้ก็ อ่า จะมา เดี๋ยวผมวันนี้นะครับ วันนี้ผมจะมา test อ่า ชุดให้เพื่อนๆดูนะ ว่าของฟรีนะครับ อ่า ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนของนะครับ เราควรจะเปลี่ยนชิ้นไหนนะ หรือว่าอันไหนก่อนดีเนาะ อืม เปลี่ยนแค่บางชิ้น หรือว่าเปลี่ยนสองชิ้น สามชิ้นนะครับ damage ที่ได้มันจะแตกต่างกันยังไง แล้วก็ความคุ้มค่าของมันนะ ถ้าเราจะเปลี่ยนนะครับ มันคุ้มไหมกับการที่เราจะเปลี่ยนของออกไปนะครับ ในแต่ละชิ้นเนาะ เออ บางครั้ง อ่า มีเซตฟรีอยู่เนาะ เออ อยากได้เสื้อ สิบเอ็ดจุดหนึ่ง มาเปลี่ยนใช่ไหม ถ้าเปลี่ยนแล้วมันจะแรงขึ้นแค่ไหน หรืออยากจะเปลี่ยนมีดเป็น Fortal List เปลี่ยนแล้วมันจะแรงขึ้นแค่ไหนเนาะ เออ เนี่ย เดี๋ยวผมจะมา อ่า สลับให้ดูนะครับ เพื่อเป็น อ่า แนวทางเนาะ เพื่อนๆ ในการตัดสินใจนะครับ ว่าจะเปลี่ยนชิ้นไหนก่อนดีนะ เออ จะได้ไม่ อ่า เสียงบไปนะครับ แล้วผลตอบแทนที่ได้อะมัน อ่า ไม่ค่อยคุ้มค่าเนาะ อืม มาดูกันนะครับ ก่อนอื่นเลยนะ เดี๋ยวผมจะกด buff ให้ดูก่อนเนาะ ก็เดี๋ยวผมจะกดเป็น อ่า Almighty นะครับ แล้วก็กดเป็น อ่า Power Booster เนาะ อืม น่าจะประมาณนี้นะครับ กดไปก่อนเนาะ อ่า ประมาณนี้นะ แล้วก็ อ่า เรื่อง Attack Speed นะครับ เดี๋ยวจะกดยาเร่งด้วยนะ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ กดยาเร่งแล้วก็ เดี๋ยวผมจะกด Enlist ด้วยนะครับทุกคนนะ อันนี้นะครับ แบบนี้นะ ก็ที่ผมเล่นนะ Attack Speed ของผมมันจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า เนาะ อันนี้ก็อาจจะไม่ต้องสนใจก็ได้ ถ้าเพื่อนๆใส่เป็น อ่า โล่ธาตุนะ มันจะได้ Attack Speed สอง เนาะ อืม ตรงนี้ก็จะเป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด นะครับ อ่า ส่วน Delay ของผมก็ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็อันนั้นไม่ต้องสนใจก็ได้เนาะ สนใจ อ่า damage ที่จะทำได้ต่อไปนี้นะทุกคนเนาะ อืม สำหรับเซตฟรีนะครับ ก่อนอื่นเลยนะ อ่า เดี๋ยวผมจะมาอธิบายเซตฟรีที่ผมใส่ก่อนนะครับ อย่างแรกเลยเนาะ ก็นี่นะ คอร์สหัวกระต่ายเนาะ แล้วก็ อ่า คอร์สหลังนะครับ ตรงนี้นะ ของฟรีเนาะ แล้วก็เป็นคอร์ส booster นะครับ ส่วนด้านหน้านะครับ เป็นไลเบิร์ดนะ ไม่ใส่การ์ดอะไรเลยนะ อืม New Wave นะครับ จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะ อ่า อันนี้นะครับ จะให้เห็น อ่า damage ตัวเลขนะ ไม่ได้ อ่า ให้เห็น ดี พี เอส ต่อวิเนาะ อืม ปากปืน หนึ่งร้อยแปดสิบห้า นะครับ แล้วก็อาจจะเป็นเสื้อฟรีนะ อ่า ใส่การ์ดบอสโจนอันนี้นะครับ แบบนี้นะ แล้วก็ อ่า โล่นะครับ จะใส่เป็นโล่คาลิเบิร์กไนท์นะครับ combo กับ อ่า การ์ดไวท์ไนท์ที่อาวุธนะ ประมาณนี้นะครับ ส่วนมัฟนะครับ ก็ใส่เป็นเลดิกเนาะ เอาความถึกนะครับ ตรงนี้นะ อ่ารองเท้านะครับ ก็ใส่เป็น อ่า ไฟล็อกนะ เพิ่มเลือดนะครับ แล้วก็ strength สองหน่วยเนาะ ส่วนประดับนะครับ ผมยังไม่ได้ใส่การ์ดอะไรนะ แล้วอีกข้างหนึ่งจะใส่เป็นบาโกะเนาะ เพื่อ อ่า ช่วยเพิ่ม Attack Speed ให้กับเรานะครับ อ่ะมาดู damage ที่ทำได้กันนะครับ ก่อนอื่นเลยกด Preserve เนาะอ่ะประมาณนี้นะครับ damage ที่ทำได้ก็อ่ะลองฟันดูเลยนะ ตัวเลขที่ออกมานะครับ จะเห็นว่าจะอยู่ที่ประมาณอ่ะหกหมื่นเก้า เจ็ดหมื่นเนาะต่อฮิตใช่ไหมเออ ครั้งหนึ่งรวมกันมันก็จะประมาณเท่าไหร่แสนสามใช่ปะเออแสนสามแสนสี่ประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็คือเซตฟรีนะครับ เซตฟรีแบบอ่าสุดๆและใส่การ์ดครบหมดแล้วเนาะ damage ที่ได้จะประมาณนี้นะครับ ยังไม่รวมพวกอ่า เอ บี หรือว่าเจาะอะไรอย่างนี้นะอืมผม test ให้ดูแบบว่าไม่มีเจาะไม่มี เอ บี เลยเนาะ จะได้เห็นว่าอ่าการที่เราอ่าไม่กด buff โดยที่ไม่มีบีนะครับเออการกด buff โดยที่ไม่มีบีเนี่ย damage ที่ได้มันจะประมาณไหนเนาะเออ มันก็จะออกมาประมาณนี้นะ ไหม สูงสุดก็ได้ประมาณแสนสี่เนาะ อืมต่ำสุดก็น่าจะประมาณแสนสามต้นๆนะครับ ประมาณนี้นะ อ่ะคราวนี้นะครับก็คือจะมาถึงคำถามต่อไปนะ ว่าเอ๊ะถ้าผมเปลี่ยนเป็นเสื้อนะครับ ชิ้นเดียวเนี่ย damage ที่ได้มันจะแรงขึ้นแค่ไหน หรือว่าเปลี่ยนเป็นมีดเนาะเออหรือว่าเปลี่ยนเป็นมีด Fatal List เนี่ยชิ้นเดียวอ่ะมันจะได้ damage ขึ้นมาเท่าไหนนะเออเนี่ยเสื้อเสื้อนี้นะครับอืมมันจะได้ damage ขึ้นมาแค่ไหนกันนะครับ นี่นะ หรือว่าอาจจะเปลี่ยนเป็นมัฟ เป็นมัฟอ่ามัฟหนูท่ออะไรเงี้ยนะเออมัฟบาวแลตนะครับ มันจะแรงขึ้นแค่ไหนเนาะหรือว่าจะเปลี่ยนเป็นอ่ารองเท้าอันนี้ มันจะแรงขึ้นยังไง หรือว่าไม่มี Fatal List อยากเปลี่ยนเป็นอ่า Black Wing นะครับบวกสิบ White Knight นะครับ มันจะแรงขึ้นแค่ไหนมา มาดูกันนะครับอ่าก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผมจะใส่เป็นอ่า Black Wing ให้ก่อนละกันนะครับสำหรับคนที่อาจจะอยากขยับจากอ่ามีดฟรีนะ ไปเป็นอ่าตัวของ Black Wing บวกสิบใช่ไหมอ่านี่นะ Off Fighting ห้าหก นะครับ ใส่ไว้ในหนึ่งใบเนาะอืม กดไปนะครับ เออ อันนี้ผมไม่ได้กดแบบแพ้ธาตุด้วยใช่ไหม เออ นี่ผมไม่ได้กดแบบแพ้ธาตุนะเมื่อกี้นะครับ ก็เดี๋ยวมาลองแพ้ธาตุทีหลังแล้วกันเนาะ อ่ะ อันนี้นะ Black Wing นะครับ มันไม่ต้องกด Preserve เนาะ ไม่ต้องกด Preserve เพราะว่าอ่ามันไม่มีผลอยู่แล้วใช่ไหม damage ที่ทำได้จะออกมาประมาณนี้นะครับ เห็นไหม ถ้าใครที่คิดจะเปลี่ยนมีดฟรีออกเป็นมีด Black Wing นะครับ damage นะ ดู damage ไว้นะครับ แล้วก็ตัดสินใจเอานะ นี่นะครับ อยู่ที่ประมาณหนึ่งแสนหนึ่งเนาะ อืม ประมาณนี้นะครับ อ่ะ คราวนี้เรากลับมาใส่มีดอันเดิมนะครับ คราวนี้เมื่อกี้อ่ะคุณสมมุติว่าคุณอ่าอยากจะเปลี่ยนแค่มีดอันเดียวอ่ะ damage ที่ได้มันจะประมาณนั้นเนาะอ้าวแล้วถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนแค่เสื้อตัวเดียวล่ะ เออ แล้วถ้าคุณคุณอยากจะเปลี่ยนแค่เสื้อตัวเดียวหรือว่าดาบตัวเดียวล่ะ ใช่ไหมเออ เดี๋ยวผมจะลองอ่าเปลี่ยนเป็น Fatal List ให้ดูแล้วกันนะ อ่าอันนี้นะครับ Fatal List ก็อ่ากด Preserve ก็ไม่มีผลอะไรเนาะ อันนี้นะครับ กดไปแล้วก็อ่าเดี๋ยวผม test damage ให้ดูนะ ถ้าคุณเปลี่ยนจากมีดฟรีเป็น Fatal List นะครับนะ อ่า สิ่งที่ได้นะครับ ประมาณนี้นะ เห็นตัวเลขกันใช่ไหม อืม นี่นะครับแสนสองนะแสนสามขึ้นบ้างไหม อ่ะมีแสนสามขึ้นมานะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับอ่าถ้าจะเปลี่ยนเป็น Fortal List อันเดียวนะครับเนาะเออ ก็ใส่ครับเข้าไปเหมือนเดิมนะอืมคราวนี้สมมุติว่าถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนเสื้ออ่ะแค่ตัวเดียวนะครับ เปลี่ยนเสื้อฟรีออกใส่เสื้อ สิบเจ็ดจุดหนึ่ง นะอ่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะมาดูกัน อ่ะสิ่งที่คุณจะได้รับนะครับ ถ้าคุณเปลี่ยนเสื้อออกไปกลายเป็นเสื้อ สิบเจ็ดจุดหนึ่ง นะ สิ่งที่คุณจะได้รับนะครับ เป็นแบบนี้นะทุกคนนะเออดูไว้นะครับ ดูไว้เป็นแนวทางไว้เอาไว้แบบประกอบตัดสินใจ ประกอบการตัดสินใจนะ แบบนี้นะ อืม อ่ะคราวนี้นะครับ เอาเสื้อกลับเข้าไป ถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนมัฟล่ะ เออ เปลี่ยนเป็นมัฟบาวแลต เปลี่ยนเป็นมัฟบาวแลตนี่นะ มันได้ attack เพิ่มไหม ดูก่อน อ่ะ มันได้ attack เพิ่มด้วยนะ เออ มันได้ attack เพิ่มด้วยนะครับ ดูแล้วคุณดู damage ที่มันออกมานะ อ่ะ ประมาณนี้นะครับแสนสามเนาะ เฮ้ย เอาเรื่องอยู่นะ ก็แรงอยู่นะ แต่แต่รวมๆแล้วอ่ะ คือมันไม่ได้แรงไปกว่าอ่าเซตฟรีที่ที่มันครบเซตถูกต้องไหม ถ้าคุณเปลี่ยนชิ้นใดชิ้นหนึ่งเนาะ เออ นะครับ ใส่มัฟกลับเข้าไปนะ อ่ะ คราวนี้มาถึงสุดท้ายนะครับ อ่า เป็นรองเท้า Fighting Spirit นะครับ ธรรมดาเนาะ อ่า ถ้าคุณแบบมีงบแบบนิดๆหน่อยๆนะ สองสาม เอ็ม เนาะ เออ ใส่เข้าไปนะครับ ก็ damage ที่ได้นะครับ แน่นอนว่าเออมันไม่ได้แรงขึ้นเยอะอยู่แล้วนะครับ ถ้าเทียบกับอ่าใส่เซตฟรีครบเซต เพราะงั้นนะคือรองเท้าเนี่ยจะน่าจะเป็นชิ้นสุดท้ายเลยที่จะตัดสินใจในการเปลี่ยนเนาะอืม คราวนี้ต่อมานะครับ ถ้าคุณจะใส่เป็นอ่าเสื้อกับอาวุธล่ะ เออ เสื้อกับ Blackwing แล้วกันนะ อ่ะ ก่อนอื่นเลยเป็นเสื้อ สิบเจ็ดจุดหนึ่ง กับ Blackwing นะ มันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ damage ที่ได้นะ จะเป็นแบบนี้ อ่ะ เสื้อกับ Blackwing นะ damage ที่ได้จะเกิดขึ้นจะเป็นแบบนี้นะทุกคนนะ ถ้าคุณเปลี่ยนแบบนี้นะ อืม คราวนี้ก็อ่า คุณอยากจะใส่ Tem Strength เพราะว่าอ่ามันไม่ได้ราคาสูงมากใช่ไหมอ่าใส่ Tem Strength เนาะ ไม่ได้ราคาสูงมากนะครับ นี่นะ damage ที่ได้นะครับ จะออกมาเป็นแบบนี้นะทุกคนนะ อ่ะ คราวนี้ต่อมานะครับ คุณใส่เป็นอ่าเสื้อกับ Fortal List อ่าเสื้อกับ Fortal List นะ เออ แล้วก็รองเท้า Tem Strength นะ สิ่งที่ได้นะครับ จะเกิดอะไรขึ้นนะ เออ เมื่อกี้ใส่ Blackwing ไปแล้วใช่ไหม อ่า Blackwing มัน damage ประมาณเท่าไหร่นะ แสนสามต้นๆใช่ไหม อ่า ประมาณนี้นะ ต่อมานะครับ ใส่เป็น Fortal List กับเสื้อ สิบเจ็ดจุดหนึ่ง เนาะ เออ นี่นะ สิ่งที่คุณจะได้นะครับ นี่เลยนะ ถ้าใส่เสื้อคู่กับมีดนะครับ จะได้แบบนี้นะ อ่าแสนสี่เจ็ดพันถูกต้องไหม แสนสี่เจ็ดพันนะ ใส่เสื้อคู่กับมีด แล้วก็รองเท้านะครับ แบบนี้นะ การ์ดเป็นอ่า White Knight นะทุกคน อืม ประมาณนี้นะครับอ่าคราวนี้ถ้าเราอ่ามีงบอีกนิดหน่อยนะครับใส่เป็นอ่า muff สิบเจ็ดจุดหนึ่ง เนาะเออ off เป็นนี่นะครับ speed นะ off เป็น speed คีนะครับแล้วก็ above นะใส่เป็นบาวแลตนะครับหนึ่งใบนะแบบนี้เนาะ อืม มันก็จะได้ attack เพิ่มขึ้นมานะครับ บะลองดู damage กันนะครับ ใส่เข้าไปนะครับหมวกยังไม่ได้เปลี่ยนนะคราวนี้คือ muff นะครับ มันจะไป combo กับปากปืนด้วยเนาะเออนี่นะถ้าเราใส่เป็นอ่า critical นะครับ critical ใช่ไหม speed speed อ่า speed อ่ะมันจะได้อ่ะ ตีใกล้ปะมันจะได้ตีใกล้ สี่เปอร์เซ็นต์ เนาะ เออตีใกล้ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็อ่าใส่เป็นอ่า critical นะครับมันจะได้เป็นตีทุกประเภทนะครับนะอีก หกเปอร์เซ็นต์ นะครับประมาณนี้เนาะ muff นะอ่ะคราวนี้เราใส่เป็น Fatal List เสื้อรองเท้า muff แล้วนะทุกคนนะอ่ะ damage ที่ได้นะครับจะออกมาเป็นแบบนี้นะครับอืมจะออกมาเป็นแบบนี้นะเห็นไหม อันนี้คือ damage ที่อ่าเปลี่ยนของทั้งหมดนะครับ สามชิ้นสี่ชิ้นนะเออเปลี่ยนทั้งเซตนั่นแหละเนาะเปลี่ยนรองเท้ารองเท้า muff เสื้ออาวุธนะเออเปลี่ยนหมดเลยเนาะ นี่นะอันนี้ก็คือผลลัพธ์ที่จะได้นะครับตอนคุณเปลี่ยนครบทั้งเซตแล้วเนาะอืมส่วนอ่าถ้าเปลี่ยนแค่บางชิ้นน่ะคุณก็ย้อนกลับไปดูเนาะว่ามันอ่าได้ผลลัพธ์ยังไงบ้างนะครับ อ่ะคราวนี้ก็อ่า ถ้าถ้าสำหรับผมนะสิ่งที่ผมจะเปลี่ยนเป็นอย่างแรกนะครับผมจะไม่เปลี่ยนเป็นอ่า จากเซตฟรีนะถ้าคุณอ่าถ้าคุณสังเกต damage นะครับเซตฟรีนะเดี๋ยวผมกดให้ดูอีกทีหนึ่ง อันนี้คือเซตฟรีนะทุกคนนะเออเซตฟรีนะ สังเกตไหม แสนสองใช่ไหม อ่ะเมื่อกี้ผมลืมกด preserve ใช่ไหม อ่ะแสนสี่นะทุกคนนะอันนี้คือเซตฟรีนะครับทุกคนเซตฟรีนะ แสนสามถึงแสนสี่เนาะอืมแสนสามถึงแสนสี่นะครับแล้วคราวนี้ก็อ่ามาดู อ่ะ Fatal List Fatal List นะครับหมวกอ่าเสื้อ สิบเจ็ดจุดหนึ่ง นะเออเสื้อ สิบเจ็ดจุดหนึ่ง นะครับ Living Dead เนี่ยนะเออ Living Dead นะครับเป็น Attack Attack เนาะแล้วก็อ่าลด delay เนี่ย มาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็นี่นะ เมื่อกี้แสนสี่อันนี้แสนเจ็ดขึ้นมา สามหมื่น ถูกต้องไหมเออขึ้นมา สามหมื่น นะทุกคนนะนี่นะครับ ก็ลองตัดสินใจกันดูนะครับว่าคุณจะเปลี่ยนชิ้นไหนบ้างเนาะเอออันไหนที่อ่าคุณอยากจะลองเปลี่ยนดูคุณย้อนกลับไปดูนะว่ามันได้ผลลัพธ์ยังไงบ้างแล้วมันเพิ่มขึ้นมามากแค่ไหนเนาะเอออันนี้นะครับ ได้ตัดสินใจกันนะ ตีให้ดู โอเค ประมาณนี้นะ เห็นไหม คราวนี้คืออ่าถ้าผมเปลี่ยนหมวกเป็นหมวกแลบอะมันก็จะแรงขึ้นอีกนิดนึงเนาะอืมเนี่ยเห็นปะมันก็แรงขึ้นมาอีกประมาณเท่าไหร่ประมาณ แสนแปดเลยเหรอ คือ Attack มันเพิ่มเนาะเออการที่เราใส่ใส่หมวกแลบเข้าไป Attack มันเพิ่มนิดหน่อยนะครับเพิ่มสี่สิบกว่าเนาะ อืมของผมอะนะ เพิ่มแค่ Attack เท่านั้นเองนะครับที่มันทำให้แรงนะไม่ได้มีอ่าออฟที่มันอ่าตีขนาดอะไรเลยเนาะเพราะงั้นอ่ะคือนี่แหละ ถามว่า damage มันต่างกับไอตัวไลเบิร์ดไหมมันก็ต่างกันประมาณหมื่นเลยนะ เออต่างกันประมาณหมื่นหนึ่งเลยนะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับทุกคนก็มาลองให้ดูนะว่าสำหรับเซตฟรีนะครับเออ ถ้าเราเปลี่ยนเราเปลี่ยนแต่ละชิ้นอ่ะมันจะเพิ่มอะไรยังไงบ้างเนาะอืมประมาณนี้แหละนะครับก็ลองไปตัดสินใจกันดูว่าคุณอยากจะเปลี่ยนมีดก่อนไหมอยากจะเปลี่ยนเสื้อก่อนไหมหรืออยากจะเปลี่ยนมัฟก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับนะ damage ที่ทำได้ก็อย่างที่เห็นนะครับเมื่อกี้เนาะก็เอาเป็นไว้เป็นแนวทาง วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่มา รับชมนะถ้ามันมีประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมก็จะ มาทำคลิปให้ดูบ่อยๆนะ เดี๋ยวไว้เจอกันนะครับทุกคนบ๊ายบายนะครับ